รู้หรือไม่ตอนนี้ TikTok มีสตอรี่แล้วนะครับ วิธีการทำแบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าหลักของ TikTok นะครับ เราไปดูสัญลักษณ์นี้ครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์นี้เนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ย เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดอัดสตอรี่ของเราได้นะครับ มันอัดได้ประมาณสัก 20 กว่าวินาทีเท่านั้นเองนะครับ เราก็กดอัดไปเลยนะครับ พอเราอัดเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเราอัดเสร็จแล้ว เราก็สามารถใส่ข้อความได้ด้วยครับ Test แบบนี้ครับ ใส่สีได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่เพลงได้ด้วยนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าแชร์ไปยังสตอรี่นะครับ มันก็จะไปสตอรี่แล้วครับ แต่ถ้าเราไม่อยากอัดสตอรี่นะครับ เราสามารถอัปโหลดรูปภาพก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอัปโหลดที่เป็นรูปภาพหรือวิดีโอของเราลงได้นะครับ สังเกตง่ายๆก็ได้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวบวกตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้า คุณก็สามารถที่จะ create story ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเข้ามาเนี่ยกดปุ่มกล้องนะครับ อันนี้โอป้าทำเป็นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งกดปุ่มกล้องนะครับ แล้วคุณก็โพสต์ได้เลยครับ จะเป็นวิดีโอหรือภาพก็ได้ ใส่ข้อความแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับโอป้าลองโพสต์ดูตอนเช้า แล้วก็กดคำว่าแชร์ไปยังสตอรี่นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตเนี่ย อันนี้ทำเป็นรูปให้ดูนะครับ กดที่ปุ่มนี้ เวลาที่เราไปที่หน้าหลักของเรา มันจะมีปุ่มนี้ เรากดปุ่มนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะอัดสตอรี่ได้ครับ เนี่ยครับ แล้วพอเราเนี่ยครับดึงแถบทางซ้ายมือมาเนี่ยดึงมาทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นเพื่อนๆเนี่ยโพสต์สตอรี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นคนที่โพสต์สตอรี่ อันนี้คือสร้างสตอรี่นะครับ อันนี้คือโอป้าโพสต์สตอรี่แล้ว อันนี้ก็จะมีเพื่อนๆของเราโพสต์สตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆครับ อันนี้เป็นหน้าจอเราใช่ไหมครับ เราก็แค่ดึงมาทางขวามือแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมติเราอยู่หน้าหลักใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนไปหน้าหลัก โอ้ยวันนี้อยากเล่นสตอรี่นะครับ ก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้นะครับ ดึงแถบขวามือออกมานะครับ ดึงออกมาตามลูกศรที่โอป้าชี้ไว้เลย ดึงออกมาทางขวามือครับ แล้วก็กดคำว่าสร้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคนะครับในการที่จะลงสตอรี่ของ TikTok นี่ก็เป็นอัปเดตใหม่ของ TikTok ในปี 2021 กลางปีนี้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ใครชอบพิมพ์ชอบครับ